ก็จะรู้ได้ไงว่าอันไหนอะ ถังขยะเมื่อกี้ไหม
หรือเอาเตียงเข็น
ก่อย
<laughs> เข็นเตียงไป
เข็นเตียงแล้วฟรึ้นอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันน่าสนุกนะมัน
ใช่
เฮ้ยเอาล่ะโอ้ใครร้องไห้
อุ๊ยมีเสีย งคนร้องไห้ โอ้ยเปิดได้ด้วยโอ้โห
โอ้ เอานี้ไหม
เนี่ยได้ไหมเอาไปทุ่มได้ไหม ได้ปะ
อ่ะลองดูลองดู
เขาครัวไม่น่าได้
กันวางแล้ววางโอ้
คิดว่าน่าจะมี something ในห้องน้ำหญิงใช่ใช่โอ้โหก็คิดอย่างนั้น
โอเคมี something งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ มันก็ อ่ะตามนั้น accept ไปเลย
Back โอเค
อ่ะไป
แกมมาเหรอ แกมมา option เพิ่มแกมมา
แกมมา ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันเป็นวิดีโอ เออ
ฮึด
gamma correction วู
มันจ้าซะเหลือเกิน
้ จริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ป่ะ
โอเค ใช่ทุกคนจะได้มองเห็นด้วย
ใช่ใช่โอเค เราไม่ได้กลัวเลยไม่ได้กลัว
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้กลัว
ใช่เราไม่ได้กลัวเราไม่ได้ปรับเพราะว่าเรากลัวเลยเราแบบเราแค่เป็นห่วงกลัวว่าชาวตูดจะมองไม่เห็น
ถูก
อืมอืม ใช่ใช่
มันก็ ดูสว่างดีนะแต่ว่า ก็ ดูยากอยู่ดี
แต่ก็สว่างขึ้นเยอะเลยนะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่ไงโหเขาร้องไห้จัดจัด นั่นไงมีแฉลงจริงด้วย
วิ่งแล้วไม่เอากลัวกลัว
ต้องแบบว่าหยิบขึ้นมาแล้วบอกด้วยนะว่าอันนี้เอาไว้ทำลายกำแพงห้อง323
เออทำไมต้องบอกด้วยก่อน
กลัวกลัวเราแบบไม่รู้ว่าแบบว่าอันนี้มันเอาไว้ทำอะไร
เอาไปใช้ทำอย่างอื่น
กลัวเราเอามาแปรงฟัน
เอาแฉลงมาแปรงฟัน ต้องเป็นฟันแบบไหนกันเนี่ย
แล้วพี่เขาคือใครพี่เขาคือเจ้าของบ้านเหรอ
คุณน่าจะมาอยู่บ้านนี้เฉยๆเพราะว่าบ้านนี้มีอาถรรพ์
อ่า เนี่ย จุกได้เลยไหม เอ้า ตะกี้เขาสปอนพอดีจริงๆด้วยเหรอ
โอ๊ย วิ่ง วิ่ง
โอเคโอเค กลัว โอ้ยแล้วแบบโดนครั้งเดียวตายเลยอ่ะ โอ้ อันนี้ยากอ่ะอันนี้ต้องจุกหนักๆเลยอ่ะ
ให้ปุ้มเปิดมันจะมีไฟให้เปิดไหมอะคะ ถ้ามีไฟให้เปิดก็ดีค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าอะปกติเราเดินผ่านมามีไฟให้เปิดไหมอะ
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้เห็นหรือว่าเราไม่ได้สังเกตเองเพราะว่าเราแบบเดินแบบดุมๆๆไปกดลูกตาเลย
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
แล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่กดลูกตาเขาจะอยู่ตรงนั้นไหมหรือว่าเขาจะมาหลังจากกดลูกตา
อืม นั่นน่ะสิ พี่กดผมว่ะพี่กดอะไรผมว่ะพี่ซัดอย่างเดียวเลยใช่ไหม เดี๋ยวจุกไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้พยายามดีแล้วมันก็ติดอะ ทุกคนว่าไง
เราไม่มีอาวุธที่สามารถฟาดเขาได้เลยใช่ไหม ทำไมเราต้องเป็นฝ่ายถูกกระทำ
นั่นสิ เราจะไม่ยอมถูกกระทำแล้วนะ
ใช่
จะเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นเราก็กลับไปให้เขาจูบอีก